ครับผมดูคลิปวิเศษแล้วครับ วันนี้เราจะมาเล่นสอนเล่น speed stack ครับ วิธีแรกครับ ตั้งแก้วอย่างนี้ครับแล้วก็ นี่ครับ วิธีเก็บ วิธีทำไปครับ พื้นที่มันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอา แก้ววางไว้ตรงนี้นะอันหลังนะ เก็บที่เก็บ เอ้ย แก้วติด มาเรียกไปครับ ตั้งเป็น4 3 2 1ครับ โอ้ยผมชอบเฟล วิธีเก็บนะครับ ถ้าใครอยากดูแบบช้าๆก่อนเราจะเก็บให้ดูนะครับ เก็บไปอย่างนี้ครับชุบแล้วก็ตามมาอย่างนี้ครับแล้ววิธีต่อไปครับ นี่ครับเอ็นแก้วพวกนี้นะครับ ให้แก้วพวกนี้ครับ ให้เรานี่ดึงอันนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ นี่ครับเอ้ยตรงนี้ก็จะเป็น3 6 3 6 3ครับนี่ มาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นนะครับ โอ้ย ที่มันเตียงผมมัน ดีเก็บครับ ที่เก็บนะครับเหมือนเดิม ช้าๆถ้าใครอยากให้เร็วครับเดี๋ยวเอาเลยดู โอ้ย นี่ครับ โอเคเราจะปิดฉากด้วยการ speed stack ที่ ครับ1 2 3
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 15 นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เฮ้ย
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
มาวิธีเก็บครับ
ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เอาแบบเร็วเลยนะ
เสด็จลงแทนพระบรมศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต
โอ้ยเฟล
พระราชทานพระราชวโรกาส ให้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
นำคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครเฝ้า